Good evening, guys. Welcome back to English is very ง่ายยย จำให้ขึ้นใจเด้อเด็กน้อยทั้งหลายและกะนักเรียนทุกคน มื้อนี้กลับมาพบกับครูปอมอีกแล้วตามเคย มื้อนี้ครูปอมสิมาในเสียง subtitle เป็นภาษาอีสาน เพราะว่าแฟนคลับหลายๆคนเนี่ยบอกว่า โอ๊ย
เฮ็ดเป็นภาษาอีสานนี่ดีดีเด้ ได้สามภาษาเนาะ ภาษาแรกก็คืออิหยังเกาะ ภาษาอีสาน ภาษาที่สองภาษากลาง ภาษาไทยนั่นเอง ภาษาที่สามก็เป็น English language. There are three languages that you can learn from me. Okay. <laughs> อันที่จริงอะกะบ่แม่นคนอีสานดอก เบิ่งหน้าติล่ะ เบิ่งหน้า <laughs> เพราะว่ามีหมู่เป็นคนอีสานหลายๆ ก็เลยเว้าแบบภาษานี่เป๊ะเลยนะ แบบถอดแบบมาจาก North Eastern native speaker. <laughs> มื้อนี้กะกลับมาพบอีกตามเคยเนาะ ก็เลยอยากมานำเสนอให้ทุกคนนี่ได้รู้จักภาษาอีสานอีกคำหนึ่ง ก็คือคำว่า อีลุงตุงนัง เอ้ย แม่นบ่วะ อีลุงตุงนัง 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 เอ๊ะ เออ นั่นแหละ อีลุงตุงนัง โอเค อีลุงตุงนัง บ่ได้เว้าโดนมันก็สิงงๆ เป็นมึนๆ ในสิบัดหนึ่ง อีลุงตุงนัง บ่ <laughs> กะซ่างมันเถาะ นั่นแหละ คำนั่นแหละ อ่ะ ก็คือว่า อีลุงตุงนังนี่มันสิเป็นแบบว่า คือคล้ายๆ adverb อะนะ เป็นขยายการกระทำของเฮาเนาะ ก็คือในภาษา
ในภาษาอังกฤษก็คือสิเป็นคำว่า untidily มาจากคำว่า tidy นะคะลูก untidily untidily นะคะ หรือจริงๆ คำนี้เป็น adverb นะคะ มาจากคำว่า tidy มาจากคำว่า tidy ซึ่งแปลว่าเรียบร้อย ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วพอเติม y เข้าไปจะเป็น tidily tidily นะคะ ก็จะเป็นแบบอย่างเรียบร้อย แต่พอเติม un เข้าไป ซึ่ง un เนี่ยรากศัพท์ของมันแปลว่าไม่นะคะเด็กๆ ไม่ว่าจะเจอคำไหนก็ตามที่ขึ้นต้นด้วย un มันจะแปลว่าไม่ untidily นะคะ จะแปลว่าอย่างไม่เรียบร้อย หนึ่งคำแล้วนะ คำที่สองคือคำว่า order order แปลว่าเหมือนแบบจัดการเป็นระเบียบเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้ แต่พอเติม ly เข้าไปก็จะเป็น orderly orderly ดูปากแล้วพูดตามนะคะ orderly แต่ทีเนี้ยคำที่มันจะแปลไปได้ก็คือ ที่มันสิแปลไปเป็นคำว่าอีลุงตุงนังอะนะ มันก็น่าจะเป็น disorderly disorderly
นะคะ ก็แปลว่าเหมือนแบบรกรุงรัง แบบจัดการอะไรไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็มีอีกคำหนึ่งคำสุดท้าย คือคำว่า messy จริงๆ messy แปลว่ายุ่งเหยิง พอเติมให้มันเป็น adjective มันเป็นยุ่งเหยิงอยู่แล้ว ฉะนั้นพอเราเติมให้มันเป็น adjective เอ้ย adverb จาก adjective เป็น adverb ก็จะเป็น messily ก็จะแปลว่าอย่างยุ่งเหยิง อย่างแบบอย่างอีลุงตุงนังสินะ เออ ฉะนั้นเดี๋ยวพอมาแบบเฮ็ดให้เป็นประโยค ประโยคที่เราจะเอาไปใส่กันกะสมมุติว่า อุ๊ย ผู้หญิงคนนั้นน่ะถือของอีหยังกะบ่ฮู้ อีลุงตุงนังไปเบิด จักอีหยังเป็นอีหยังสินะ เออ กะสิเป็นว่า She is holding something messily. She is holding something messily หรือเอาประโยคเดิมนะคะ ประโยคเก่านั่นแหละ เปลี่ยนเป็นจาก messy ก็เป็นอะไรคะ She is holding something disorderly. She is holding something disorderly. แล้วก็คำสุดท้ายคือคำว่าอะไรคะ ประโยคเดิมเนาะ She is holding something. She is holding something untidy. She is holding something untidy. โอเค ก็คือแปลว่า นางผู้นั้นน่ะจักถืออีหยังอีลุงตุงนังไปเบิด จักเป็นหยังเป็นหยัง เออ ประมาณนั้นเนาะ กะเอาไปใส่กันเด้อ มีอยู่สามคำ คือคำว่า Messily, disorderly และ untidy สำหรับมื้อนี้กะพ้อกันส่ำนี้ล่ะ ไปนอนก่อน โอ้บ่แม่นไปเบิ่งละครก่อนเด้อ เดี๋ยวค่อยมาพ้อกันใหม่นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ Bye.